ก็ได้ค่ะ รถน้ำมันมันหมดค่ะ
ไปนะอุ่นไป เข้าไป เออนะ เออ
เดี๋ยวต้องถามจ้าก่อน ต้องถามจ้าก่อน
การเล่น
มันต้องใช้วิ่งเหรอมันต้อง
เด็กน้อยชอบใจ
ไปกันได้ก็ได้ค่ะ
เล่นสระ เล่นที่อาบน้ำ ที่ทำใหม่นะฮะ โอ้มีความสุขน่าดูดูครับ ไปเบนไป ไปเบนไป
เดี๋ยวต้องถามจ้าก่อนนะเดี๋ยวที่จริงมันไปแป๊บเดียวนะแต่ทีนี้มันจะมองนะ
โอ้ชอบใจนะฮะเด็กน้อยชอบใจ ไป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  เบน
แล้วเดี๋ยวให้
โอ้โหชอบใจนะ
มันไปก่อนก็ได้
ชอบใจชอบใจ
จะบอกให้เองเนอะ
ไปเบนไปนอนไปเบนไป เบนไปลูกไม่โดนน้ำเลยเนี่ยเบนเข้าไป
เปิดน้ำแจกมาแล้วก็น้ำมันหมูแล้วยิ่งเนอะ เออ
โอเคนะครับ แค่นี้นะครับพอแล้วพิงมา เดี๋ยวค่อยมาอาบน้ำกันใหม่ครับ ตรงนี้เขาท่านะครับอาบน้ำสระน้ำ ที่ทำใหม่นะครับ สุดยอดนะครับ ถอยถอย ไปหา